นิทานก่อนนอนเรื่อง เจ้าสิงโตที่ร้องไม่เก่ง ในป่ากว้างใหญ่ที่มีต้นไม้สูงล้อมรอบ สายลมพัดเบาๆ และเสียงนกร้องขับกล่อมตลอดทั้งวัน มีลูกสิงโตตัวหนึ่ง ชื่อว่า ลูโอมิเขาเป็นลูกของราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่า พ่อของเขาเป็นเจ้าป่าที่มีเสียงคำรามดังก้องไปถึงปลายป่า แค่เสียงเดียวก็ทำให้สัตว์น้อยใหญ่หยุดนิ่งด้วยความเคารพ เมื่อถึงเวลาที่ลูโอมิเริ่มโตขึ้น ทุกตัวต่างรอคอยเสียงคำรามแรกของเขา แต่เมื่อเขาอ้าปากลองคำรามสิ่งที่ออกมา คือเสียงเบาๆคล้ายลูกแมว เมียว อึก แฮ่ สัตว์อื่นๆต่างหัวเราะ พากันซุบซิบบางตัวถึงกับพูดว่า แค่เสียงยังร้องไม่ได้ จะไปเป็นเจ้าป่าได้ยังไงกัน ลูโอมิรู้สึกอายเขาแอบไปนั่งเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่อยากพบใคร เขาลองฝึกคำรามทุกวัน กินน้ำผึ้งให้ชุ่มคอฝึกลมหายใจให้ลึกขึ้น แต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ทุกครั้งที่เขาคำรามก็ยังคงเป็นเสียงเบาๆที่ใครๆ ก็มองข้ามจนคืนหนึ่ง พระจันทร์กลมโต ส่องแสงอ่อนๆท่ามกลางป่า ที่เงียบสงบลูโอมินั่งเหม่อมองฟ้าอยู่ตามลำพัง และจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ปี๊บ ปี๊บ แอก เสียงเล็กๆดังมาจากกิ่งไม้สูง ลูโอมิแหงนหน้าขึ้น ก็เห็นลูกนกน้อยตัวหนึ่งตกจากรังกำลังดิ้นอยู่กับพื้นลูโอมิรีบวิ่งเข้าไปดูอย่างไม่ลังเล ลูกนกมีแผลถลอกเล็กๆ มันตัวสั่นและร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่เป็นไรนะ ลูโอมิกระซิบเบาๆ ข้างหูลูกนกเขาค่อยๆใช้ปากของเขาคาบลูกนกเบาๆไม่ให้เจ็บ แล้วพาไปไว้ใต้พุ่มไม้ที่อบอุ่น เขานั่งเฝ้าอยู่ทั้งคืนจนกระทั่งเช้า แม่ของลูกนกก็บินกลับมาหาลูก และน้ำตาแทบไหลเมื่อเห็นลูกยังปลอดภัย แม่ลูกนกก้มศีรษะให้ลูโอมิ ขอบคุณนะเจ้าน้อย แม้เธอจะไม่มีเสียงคำรามใหญ่โต แต่หัวใจเธอกล้าหาญกว่าราชสีห์ตัวใดๆ เช้าวันต่อมา เรื่องราวของลูโอมิแพร่กระจายไปทั่วป่า สัตว์ต่างๆ เริ่มหันมามองเขาด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่เพราะเขาคำรามได้ดัง แต่เพราะเขากล้าที่จะปกป้อง แม้จะไม่มีใครสั่งและอ่อนโยน แม้จะเป็นสิงโตตั้งแต่นั้นมาลูโอมิไม่ฝืนตัวเองอีกเขาไม่สนใจเสียงหัวเราะจากใคร เขาแค่เป็นตัวของตัวเอง สิงโตตัวน้อยที่ไม่มีเสียงดังกึกก้อง แต่มีหัวใจที่เปล่งพลังออกมาดังที่สุดในป่า คติธรรม ความกล้าไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่การลงมือทำด้วยความเมตตา